สวัสดีนะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นแยกแฮปปี้แลนด์ นะคะแฮปปี้แลนด์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้บีบี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันที่แถวบางกะปินะคะ แฮปปี้แลนด์เนี่ยในอดีตเขาก็จะเคยมีสวนสนุกใช่ไหม แต่ในยุคนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ สวนสนุกนี่คือเป็นตำนานใช่ป่ะของเรื่องเล่าขานกันอะไรกัน คือถ้าเกิดว่ามีพี่ๆหลายๆคนที่เป็น คนที่คุ้นเคยอ่ะก็จะรู้จักเลยว่าแฮปปี้แลนด์เนี่ยเมื่อก่อนเคยมีสวนสนุก นะคะ ซึ่งมันก็เป็นณตำนานไปละตอนนี้ ข้างตรงข้ามนู้นก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ ที่เรา ได้ไปกันมานะคะ ข้างตรงข้ามนี้ก็จะเป็น น้อมจิต น้อมจิต เมื่อกี้ไปหาซื้อเสื้อที่ตะวันนา นะคะ ใช่ไหมอันนี้ก็น้อมจิตใช่ไหม โอเค โอ้โห ทำแบบนี้เลยนะ ไว้ นี่ก็มาเที่ยวห้างกันนะคะ แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ โอ้ นี่ก็มีพวกเสื้อผงเสื้อผ้า รองเท้าขาย มีเสื้อชองเช้าคุณยายด้วย นั่นแหละ ลองดูกันนะคะ อันเนี้ยน้อมจิต ห้างน้อมจิต <laughs> อันเนี้ยคือห้างน้อมจิต พี่ๆทุกคนน่าจะรู้จักน้อมจิตนะคะ น้อมจิตเนี่ยเราก็นึกถึงในวัยที่แบบว่า วัยที่เราเป็นนักเรียนใช่ปะใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ย อยู่ถนนแฮปปี้แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อีกนิดๆหน่อยๆอู้เซเว่นก็มีเว้ย ป่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเซเว่นกัน แฮปปี้แลนด์จะอยู่ตรงด้านหลัง <laughs> บีบี้สับสนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ถิ่นนี้อะเนาะเราเลยไม่รู้ไง อ๋อแฮปปี้แลนด์อยู่นู่นแฮปปี้แลนด์ โอ้เดี๋ยวบีบี้ พอเข้าเซเว่นก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปต่อ เมื่อกี้บีบี้มาซื้อของที่เซเว่น โอ้ยโอ้ยแม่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 อะไรวะ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์จะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราพากันไปแฮปปี้แลนด์กัน โอ้ยโอ้ย เนี่ยค่ะ <laughs> มีหมอมวลชนน้อมจิตด้วยเว้ย พวกแบบเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะ เดินต่อไปนะคะ ดูแบบ มีอุปกรณ์อะไรด้วยอ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะคะ มีพวกไอทีด้วย ก็วันนี้ก็แบบพามาเที่ยวกันนะคะ โอ้มีนวดก็มีเสริมสวยก็มี เดี๋ยวเราไปเดินตรงนี้
โอเคนะคะเพื่อนๆบีบีก็ ขออนุญาตพากย์แล้วกันนะคะเพราะว่าพอดีมีเสียงเพลงนะคะที่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะคะเข้ามาในคลิปนะคะอันนี้เราก็ยังอยู่ในห้างของน้อมจิตนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆน้อมจิตเนี่ยจะรวบรวมหลากหลายอย่างเลยนะแต่กิมมิคของเขาอะก็คือ ขายเกี่ยวกับพวกชุดเครื่องแบบ นักเรียนนักศึกษา อะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็ยังมีพวกเสื้อผ้าแฟชั่นกางเกงยีนก็คือเป็นห้าง ธรรมดาโดยทั่วไปนะคะคือก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเยอะมากแต่ก็ถือว่าน่ามาเดินเล่นเหมือนกันนะคะก็คือค่อนข้างที่จะแบบ โอเคอยู่นั่นเองนะคะ เผื่อแบบเวลามีผู้ปกครองมาหาซื้อพวกชุดนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มาเดินดูได้นะคะห้างน้อมจิตก็คือเป็นห้างที่น่าเดินเหมือนกันนั่นเองนะคะไหนก็จะมีพวกเคสโทรศัพท์มีไอทีขายด้วยนะคะไหนๆก็จะมีร้านนวดด้วยจริงๆเขาก็มีอะไรเยอะน่าสนใจเหมือนกันนะในห้างของน้อมจิตเนี้ยนะคะ ทีนี้เราก็เดินมาดูกันต่ออีกนะคะ เพื่อนๆทุกคนถ้าใครอยากมาเดินเที่ยว ห้างน้อมจิตตามรอยบีบี้นะ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงกันที่สถานีบางกะปิ ซึ่งห้างนี้จะอยู่ตรงข้ามกันกับ เดอะมอลล์บางกะปิเลยนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมน้อมจิตเนี่ย เห็นเมื่อกี้เหมือนเห็นพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นแหละ ชุดนักเรียนชุดเครื่องแบบเนาะ เนี่ยแต่ก็เขาก็มีเสื้อผ้าขายเหมือนกันนะแบบ ให้เลือกเต็มเลยนะแฟชั่น เผื่อใครชอบราคาถูกด้วย นะคะ นี่ไงน้อมจิตเฮ้ยฉันนึกถึงสมัยฉันเป็นนักเรียนเลยอะ เวลาฉันมาซื้อเสื้อนักเรียนน้อมจิตอย่างเงี้ย นึกถึงวัยที่เราเป็นเด็กเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุกคนถ้าบ้านใครอยู่แถวๆเนี้ยหรือว่าบางคนอาจจะเคยอยู่แถวบางกะปิอะถ้ารู้ข้อมูลอะไรเยอะๆอะช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยได้ไหมคะ เราถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันซึ่งบีบี้ก็เพิ่งจะมาเที่ยวที่ห้างนี้เป็นครั้งแรกก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบรู้อะไรเยอะมากนะคะแต่นึกถึงวัยที่เราเป็นนักเรียนจริงๆอะนะ นั่นแหละเนี่ยก็จะมีถุงเท้ามีอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์พวก IT เหมือนกันนะมีเมาส์มีคีย์บอร์ด แล้วก็มีบริการแบบ ส่งพวกไปรษณีย์ด้วยอะไรด้วยเนาะ นั่นแหละ เดินมาดูกันอีกครั้งนะคะประมาณนี้นะ นี่แหละ เลิศนะห้างเนี้ย ปะ เดินดูกันต่อนะจ๊ะ มีพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วย เนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีรับปักเสื้อ แต่เดี๋ยวนี้นักเรียนเขาก็ยังปักอยู่เนาะ ยุคเราก็ยังปักยุคนี้ก็ปักเนาะ แบบเราเรียนสถานศึกษาสถาบันอะไรอะไรประมาณเนี้ย อุ๊ยอันนี้มีหนังมีซีดีดีวีดีขาย นึกถึงอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยุควัย 80 90 เลยเนาะแผ่นซีดีดีวีดีอย่างเงี้ย มีร้านเสริมสวยมีร้านต่อผมด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะเดินกันมาเรื่อยๆนะจ๊ะ ทีนี้เราก็ ยังไม่หยุดนะคะเดินต่อนะคะแต่ห้างนี้มีแค่ 2-3 ชั้นเองนะคะ อาจจะเดินไม่เหนื่อยหน่อยนะคะ คือเหนื่อยมามากแล้วตั้งแต่ที่ไปเดินเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ โหกว้างมากนะคะ แต่เราก็จะพยายามเก็บภาพและบรรยากาศมาให้กับ หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะพี่ๆที่เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนน่ะบางคนอาจจะอดีตเคยอยู่แถวบางกะปิอย่างเงี้ย ก็มาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านตู้โทรศัพท์ในตำนานนะคะเห็นตู้แบบนี้แล้วนึกถึงสมัยก่อนอารมณ์เหมือนเราอยู่พันทิปอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นน่ะพันทิปที่อยู่นนทบุรีบีบี้ก็มีคลิปของพันทิปเหมือนกัน นะคะ เขาก็จะขายพวกสมาร์ทโฟน โทรศัพท์ อะไรประมาณนี้ค่ะ เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน โอ้ยโทรศัพท์ เก๋ๆมากนะคะ เป็นโทรศัพท์แบบปุ่มกดอะแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนแล้วเนาะ ให้เข้ากับยุคกับสมัยอะเป็นเทคโนโลยีอย่างเงี้ย แต่แบบบางคนผู้ใหญ่บางท่านน่ะก็อาจจะยังใช้แบบปุ่มกดอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบ ใช้พวกสมาร์ทโฟนเหมือนรุ่นเราอย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะคะ นั่นแหละ ก็ลองมาดูกันหุยแต่อย่าว่าไปนะ พี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่อะ เขาก็มีแบบความรู้นะในเรื่องของ IT และเทคโนโลยีอ่ะ อันนี้มีพวก beauty zone แบบขายด้วยนะคะพวกลิปสติกเครื่องสำอางน้ำหอมอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดินกันมาต่อมีวอฟเฟิลด้วยนั่นเองนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวบีบี้ก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้วลงคลิปกันแล้วแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันต่อที่Happy Land Center นะคะ อันนี้ก็เป็น Sound Check นะคะคาราโอเกะนะคะ มาร้องเพลงกันสนุกสนานกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเผื่อใครแบบเครียดๆอย่างเงี้ย แบบน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยเรียนเสร็จแล้วปุ๊บอะ มานัดพบกันมาร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จปุ๊บก็มานวดต่อได้นะคะห้างน้อมจิตถือว่ามีอะไรที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะคลิปหน้าเจอกันนะคะ